เพื่อนๆที่จะซื้อรถยนต์นะครับ ก็คงเคยได้ยินคำว่า suv ppv และ Crossover ใช่ไหมครับ ไอ้สามคำนี้มันคืออะไรนะครับ วันนี้ผมจะมีคำตอบครับผม Crossover เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ Crossover suv ใช่ไหมครับ Crossover เนี่ยมันก็คือจะเป็นรถนะครับที่พื้นฐานของของเขาก็คือเป็นพื้นฐานของรถเก๋งทั่วไปนะครับ แต่ว่ามายกสูงขึ้นมานะครับ ช่วงล่างต่างๆเนี่ยความสูงจะเพิ่มเติมขึ้นมาจากรถเก๋งค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับสมบุกสมบันเท่ากับรถ suv นะครับอ่าจะทำให้รถออกแนวเป็นดีไซน์แบบรถแฮชแบ็กห้าประตู อย่างเช่นพวกที่ Crossover เนาะอาจจะเป็นพวก Toyota Cross นะครับ Mazda cx สาม หรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน จี แอล เอ สองร้อย อะไรประมาณนี้ครับผม ส่วน suv เนี่ยก็จะเพิ่มเติมคือความสูงก็เพิ่มขึ้นมา แล้วก็พวกระบบช่วงล่างก็จะเป็นรถเก๋งเหมือนกัน แต่ว่าจะทำดีขึ้นมากกว่านะครับ อย่างเช่นรุ่นนะครับ Mazda cx ห้า นะครับ Mazda cx แปด หรือจะเป็นพวก Honda ซี อาร์ วี นะครับ อ่า พวกนี้จะเรียกว่าเป็น suv นะครับ ช่วงล่างจะไม่เหมือนกันเลยนะครับผม จะมีความสมบุกสมบันกว่านะครับ จะลุยได้มากกว่ารถ Crossover ทั่วไปนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะพวกนั้นจะเป็นรถแบบว่าขับเคลื่อนสองล้อนะครับ แต่ก็มีสี่ล้อบ้างในบางรุ่นอย่างเช่นพวก ซี อาร์ วี หรือ cx ห้า ดีเซลพวกนี้นะครับผม ส่วน ppv เนี่ยผมต้องบอกว่าหลายคนใช้คำนี้ผิดมากๆนะครับ ppv นะครับก็คือเป็นรถอ่าง่ายๆครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่พื้นฐานรถเขาเป็นรถกระบะนะครับหรือว่าแชสซีกระบะนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับก็จะเป็นพวก muX นะครับ Fortuner Pajero Everest พวกนี้ครับจะเป็นรถ ppv หมดเลยนะครับเพราะว่าช่วงล่างของเขานะครับจะเป็นแชสซีกระบะนะครับจะมีความเด้งกว่าแข็งกว่า แต่ว่าความทนความแข็งแรงต่างๆเนี่ยจะดีกว่าแน่นอนนะครับและพวกนี้จะเป็นรถที่แบบรถลุยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะมีขับสี่ด้วยนะครับช่วงล่างไม่เหมือนกันเลยนะครับต้องแยก segment เนาะ Crossover suv แล้วก็ ppv นะครับผมอ่าบางคนยังจะไปเรียก Fortuner เนี่ยเป็นรถ suv ไม่ได้นะครับผม Fortuner ต้องเรียกเป็น ppv นะครับผมต่างกันที่ช่วงล่างนะครับผมเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับสังเกตว่า ppv เนี่ยจะเป็นรถที่ใหญ่สุดเลยสูงใหญ่กว้างขวางแล้วก็ช่วงล่างเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นสามรุ่นนะครับที่รถในไทยนิยมเรียกนะครับคือ Crossover suv แล้วก็ ppv ที่หลายคนยังใช้ผิดๆอยู่นะครับผมเพื่อนๆอยากคอมเมนต์ตรงไหนเพิ่มเติมขึ้นมาก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับคลิปต่อไปผมจะมีสาระอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอยติดตามกันได้เลยนะครับ
Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it.